หกโมเมนต์บ่
ใครมักตามหาสายต่างกำลังสวยงามมาก
โอ้ ตามเลยครับรีน้ำเชื่อเลยเลยนี่
เอาแม่เอาแม่
ครับสายเพชรดำด้วยล่ะ
<laughs> ของใหญ่ของใหญ่ ปาดคือคักคือเนี่ยเลยดิโก
เฒ่าแก่พวกนี้ ทาบท่ามเรียกเศร้า
โอ้โหนี่ครับมูลามูเลอบ่พ่อ
เออแม่น
แม่นบ่พ่อพันธุ์อิหยังเขิน
ไอ้ โมลาผสมมีหยังอ่ะเขาเอิ้น ว่าสายพันธุ์มาจากเพชรบูรณ์
ครับ ไงว่ามูลานะเนาะ
ทำเสื้อมาจากเพชรบูรณ์เลยล่ะเออ
มูลาผสมหยังหมูแต่ว่าเขางามดี แต่ว่าเนื้อตัวดีเด้อเด้อในอีกจักหน่อยนะพ่อ
ปกติ ปกติโมลามันจะบ่ข้อใหญ่ปานนี้นะ
แม่นครับ
มันมีข้อ
ปาด ส่วนสูงนี่มันสิบ่ร้อย ร้อยหกอยู่บ่พ่อ
อ่านว่าร้อยหกสิบได้
ร้อยห้าสิบเก้านี่นะเอ้า
เครื่องสำเร็จสุติวัฒน์
<laughs> นิสัยดีพร้อมเนาะ
นิสัยดีพร้อมเลย
โอ้เปิดราคาไว้
แปดหมื่นไป
แปดหมื่นเปิดไว้เนาะ
ขายเลยล่ะ
จมูกโด่งดีแห้งครับนิสัยดีพร้อม
เออ ใช้ดี
พ่อจักปีละพ่อประมาณจักปี
กล้วยสิเข้าหา
ห้าปี
สี่ปีกว่า
นิสัยดีพร้อมหน้าตาดี
อืมนิสัยดีพอเอาไว้เป็น
เบิ่งบักพร้าวจน
ผสมบางที่ละต่างต่างเลิกยืนนี่นี่ลูกเพชรดำลูกยืน
โอ้ มันเป็นงัวบามันวะนี่ นี่ครับเบิ่งโดยรวมครับเบิ่งหน้าตานิสัยดีเนาะ เขาท่า น้ำปื้อปื้อเลยตัวนี้ <laughs> ใหญ่ยาว
ไม่มือ
น้ำเฮินมือเฮ้ยใหญ่ยาวแห้ง ใหญ่ยาวเวียดยืนจิ้มเขียวท้ายพุ่น
หาที่หาร้อย
นี่ครับเบิ้งหาง
โทรมาเลยครับสนใจอยากได้
เบิ้งไข่ไข่งาม
สนใจอยากได้เป็นน้ำเสื้อ
โอ้ไปเพิ่น
กล้วยเลี้ยงธรรมศาสตร์เลยปอในหน้านี่
แม่นบ่พ่อปาด
แม่น กล้วยปอในหน้าเลยนี่
เหลี่ยมโตดีครับเนื้อโต ควายบามันของแท้
ปอในหน้าเลยล่ะนี่
<laughs> นี่ใช้ดีพร้อมนี่นะ
ใส่ดีพร้อมเลยนี่ผู้หญิงได้เลี้ยงนี่
โอ้
ผู้หญิงเลี้ยงซ้ำ
ครับ บายเบิ้งพ่อบายเบิ้งดมเบิ้ง
คัน ดินดินเนี่ยเอิ้นเพชรดำเพชรดำนี่จับได้สบายเอาคันกล้วยไทยซ้ำยังดินแม่น
ซื้อว่าเพชรดำ อืม
แต่บางทีนั่นเท่านี้มาเนี่ยเสยนั่นบายเสยนั่นบ่แม่นเพิ่นว่าราคามัน
โอ้ ลอดใต้ท้องสร้างเลย
เออ <laughs> ขนาดตัวแกใหญ่มันมาจับมันยังให้จับได้
<laughs> ครับ
นั่น
เพชรดำ
แม่น
อืมตัวนี้ ดวนเนอร์ไผหาเพชรดำ
เพชรดำลูกบ่อไร่
อืมเพชรดำลูกบ่อไร่ ห่วย
ลูกบ่ไร่ กล้วยบ้านไร่
ลูกบ่อไร่
บ่แม่นลูกลูกบ่ไร่หยังนั่นนะลูกบ่ไร่
ลูกบ้านไร่ เพชรดำเพชรดำ
ลูกบ่ไร่หยัง
คักคักเบอร์โทรไปพ่อ
ติดต่อมาเลยครับ เสียเหนือคนรักทินศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าสี่สี่
สองห้าสี่สี่
แปดสี่สามครับ
แปดสี่สาม
ทักมาเร็วก่อนเวียดพุทธเสาเด้อ
เวียดกำลังยืนแนมอยู่
ทักมาเลยครับ
จิ้มเขียวอยู่
เบิ่งก่อนทักมาเลย แล้ว เออ
<laughs> เวียดต่อแล้วหาเมื่อแล้ว
บ้านไหน
เอานี่ละเพชรดำ
กล้วยแต่จากหวานอ้ายอ้าย
ด่วน เอาเบิ่งที่เด็ดครับ ลูกชายโก้เมืองเพชรป้าด
โก้เมืองเมืองอุบล
หน้าตาเนื้อหนังสีสัน
โอ้มึงเพชรของแท้อีดี
สีผิว
ได้มาแต่อำนาจ
ครับผม สีผิว สีชมพูเลย ลูกไส้โก้เมืองเพชร อายุ
อายุยี่สิบสองเดือนครับ
ยี่สิบสองเดือน สีงามดีเนาะ นิ่งๆไว้ละโอ้
ดำแต่ตา บ่มีจุดดำแจ็คหม่อง
เบิ่งครับ สีผิวเนื้อหนัง
แม่นี่ครับ
ขาวจุนพูน สีชมพูดี
หกพัน
นี่ครับ แข้งขา แข้งขาเกือบเรียบ ส่วนสูงก็สิประมาณร้อยสาม
สามเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดครับ ลูกชายโก้เมืองเพชร <coughs> ครับ โอ้ เขาท่า เปิดราคาไว้
สามหมื่นแปดพันห้าร้อย
สามหมื่นแปดพันห้าร้อย โอ้ ไข่เบิ่งไข่งามดีครับ เห็นไหม นี่ครับ เห็นปะ นี่ครับ สวยดี พวกหางแล้วเกือบหลากผืนเหมือนกัน เบิ่งถ่าย ฟันน้ำนมนะครับผม ตัวนี้พายจะเอาไปพัฒนาต่อ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยลูกไส้โก้เมืองเพชร เนี่ยเผือก งามดีครับ สีสะอาด สะอาดดีนะครับไม่มีหมองแต้มเลย โอ้ เขาท่าแห้ง นี่ครับ สีผิว สีนี่เลยเลยพี่น้อง สีชมพูเลย นี่ครับ เบื้องเนื้อเพิ่น เนื้อเนี่ยมันสีชมพูเลย นี่ครับ หน้าตาดีพร้อม จมูกโด่ง นี่หน้าตา แป๊วๆเลย นี่ครับ หน้าตา มะพร้าวเกือบเล็บง่ายดี สามหมื่นแปดพันห้าร้อยลูกชายโก้เมืองเพชร <coughs> ครับ ได้มาแต่อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญครับ นี่เอกสารใบ
อืม ใบเกิด
เกิดใบยังมีครับผม
เอกสารครบเลยพี่น้อง ของแท้
ของแท้ของแท้
นะครับของแท้เลย ลูกชายโก้เมืองเพชรใครสนใจนะครับผมตัวนี้โทรมา
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดสามสามครับ
สี่เจ็ดสามสาม นี่ที่เด็ดเลย ลูกชายโก้เมืองเพชร นะครับช่วงนี้ไผมีตัวใดก็เอามาขายซอยกันเด้อพี่น้อง
ตามสมัยมัน
เจ้าแจ๋วเลย ตามยุคตามสมัย ที่กี้บ่ได้ดอกราคานี่นี่ครับค่าสมกับแพงแล้ว นี่ ลูกชายโก้เมืองเพชร โอ้แจ่มเลย
หนึ่งสองสามสี่
อืมราคาเดียวกันเลย
แม่นครับโลพันหา
เอาไปหารุ่นจิ๋วราคาย่อมเย่าห่วยแม่พันธุ์ตัวนี้แม่นบ่พอพันธุ์ พอ พอพันหน่อย ตัวละหกพันห้าร้อย หกพันนี่รอดเด้อเด้อพี่น้องบ่ได้ไปป้อนนมอีกอัดแต่หญ้าอย่างเดียว อัดหญ้ากับปลากระป๋องกับมาม่า หกพันห้าร้อย ตัวนี้ก็หกพันห้าร้อย พ่นพิษเรียบร้อยตัวนี้ โอ้ หกพันห้าร้อย ครับสูงกับบ้านตัวละเมตร ตัวพี่กับแมน <coughs> ตัวนี้ก็หกพันห้าร้อยกัน
ตั้งฝูงเลยนี่
โอ้ ตัวละหกพันห้าร้อยหกพันห้าร้อย หนึ่งสองสามสี่
ครับควายหลักพัน
สี่ตัวหัวหัวงัวตัวนี้
เอา
นี่ครับ หกพันห้าร้อย เบิ่งน้ำกันได้หลาย ตัวละหกพันกว่าบาทสูงกว่าตัวละเมตรน้อยๆนี่ครับ
เต้ยทะเบียนสองสามห้าสี่ครับ
เมตร <coughs> เมตรกว่า
เอาเงินไปจ่ายค่างัวอยู่รถนะครับ
รุ่นนี้ สนตะพายให้ทุกตัวเรียบร้อยแล้วรอดตายแล้วไม่ต้องไปป้อนนม
ครับผมรุ่นนี้รอดแล้วครับผม
รุ่นนี้ไม่ต้องไปป้อนนมยาก กินแต่อาหารกับมาม่ากับหญ้า
หกเดือนถึงสิบเดือน
ครับผมเบอร์โทรอีกครั้งครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดสามสามครับ
สี่เจ็ดสามสามนี่แจ๋วเลยรุ่นนี้ สบายแล้วไปปล่อยสวนยางไว้ยางได้หลาย นี่ครับ นี่ ที่เกาหัวเกาหางหรอบัดนี้ <laughs> แม่ครับลูกว่า
แม่กับลูกครับ
โอ้ของไง
ลูกปูครับ
ของไงของไง เบิ่งแม่ แม่สูงร้อย
ร้อยสี่สิบห้าบวก
สี่สิบห้าบวกแม่ลูก
แม่ลูกครับ
ลูกตัวเถิก
ลูกเพิก
คมนี่เปิดราคาไว้
ห้าหมื่นแปดพัน
ห้าหมื่นแปดพัน
เบิ่งลูกนะผม
ลูกไส้เพชรลำโขงแยกบ่บาทนี่
แยกแยก
ลูกไส้แยกบาทครับ
ลูกไส้เอาสองหมื่นแปด
ลูกไส้เอาสองหมื่นแปดพันห้าร้อยแถมให้อีก ลูกไส้เพชรลำโขงเมืองดากแม่ <coughs> พร้อมสมหรือว่านี่หรือสมล่ะ สมหรือว่าเรื่องไหนคือพร้อมสมบ่
ยังไม่ทันสมครับ
แน่มันคือมีน้ำเมือกติดว่า
แต่ว่าขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่
ขึ้นแล้ว แม่ลูก ลูกไส้แข้งขาใหญ่ดี ลูกไส้เพชรลำโขง ใช่ไหมครับโอ้เขาคือคักแน่เถอะ อายุยักเดือนแล้วครับนี่
หกเดือน
หกเดือน เมืองขาครับขาซ้ำแม่แล้วเด้ อ้าวไฟมากอยากเอาไปเกลือต่อไปเลี้ยงต่อ <coughs> หาเมื่อน
ห้าหมื่นแปดพัน
แปดพันโคมนี่ ผู้หนึ่งอยากแยกแม่หรอแบบนี้เนาะ ห้าหมื่นแปดพันเบอร์โทรไปอ้ายเบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสอง
ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่
ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่
กันทรมศรีเกตครับ
กันทรารมศรีสะเกษ แม่บักใหญ่เลยร้อยสี่สิบห้าเลยครับ พูด <coughs> ว่าแม่นหน่อยเด้ แม่บักใหญ่ แม่ลูก แยกก็ขายขายก็แยกโทรมาครับรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาหาเอา แต่ของใหญ่ไปเลี้ยงช่วงนี้ร้อยสี่สิบห้าบวก แต่กี้ ลูกมันก็ว่าได้เด้ <laughs> หาเงินก็ว่าได้ลูกมันว่าได้เด้แต่กี้ เนี่ยได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลย คักอยู่ เขาท่าเขาท่า เบิ่งเอาแม่เบิ่งเอาซ่อมเบิ่งบายเบิ่ง ครับแม่เรากำลังมาซ่อมเบิ่ง ลูกไส้กับลูกไส้เพชรลำโขง ประมาณนี้แหละพี่น้อง ปล่อยคนต่อรองเอา ปาด ใหญ่ยาวอาดลาด หน้าอ่างเลือกดี
เห็นดีบ่
โอ้เห็นดีครับแจ้งดี โอ้ของใหญ่นี่หลายปานใดพ่อ
ห้าหมื่นสามพันห้า
อยากหาหมื่นสามพันห้าร้อย ท่องเราบอกเรื่องอะไรพ่อ
ท้องห้าเดือน
ท่องห้าเดือนประกันได้อยู่บ่นี่
ประกันท้อง
ประกันท่องห้าเดือนพ่อได้พ่อ จื้อได้บ่
ฮะ
จื้อได้บ่ผสมพ่อได้ไป
มันก็แนวค่อยซื้อมาอยู่นี่เนาะบ่มั่นใจ
อืมบ่แน่ใจเอ้าแต่ว่าประกันท้องให้
อืมบ่แน่ใจ ถ้าประกันท้อง
ท้องประมาณห้าเดือนสูงกับประมาณร้อยสี่สิบ เท่าใดนี่ ดูสิ
บ่ได้บ่ร้อยสี่สิบ
ซีเอส ซี สองนะพ่อเนาะ
ก็สิได้อยู่เนาะ
ครับผม ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย ท้องห้าเดือน
รับประกันท้องเด้อ
ประกันท้องห้าเดือนเด้อพี่น้องประกันท้องให้อยู่ตัวนี้ นะครับแต่ว่าลำตัวยาว เบื้องท้ายเบื้องดากประกันท้อง รุ่นนี้ไม่ค่อยเห็นเขามาปานไหนดิ
บ่แล้ว
ท้องห้าเดือนพร้อม
ครับ
เราไปเพี้ยนเอาเอง
ห้าเดือนกว่าสั่งเกือบหกเดือนพุ่นละ
ครับ ใหญ่ยาวดีเนี่ยเบื้องหน้าตา
ประกันให้เลยรับประกันท้อง
<coughs> หน้าตาหน้าตาดี ปากใหญ่ เกือบเรียบโดยรวมเนี่ยประมาณนี้เหมาะอยู่ใครสนใจรุ่นนี้นะ
ลูกตัวที่สามค่าท้อง
ลูกที่สามค่าทอง ในความใหญ่ความยาวความอ่าง รุ่นจิ๋วยางฟานมาพอดีนี่ครับเพื่อโครงสร้างโดยรวม รอบที่ตั้งให้เลยเด้อพี่น้องนี่ครับเกือบเรียบ หนาอ่างดีอยู่ เบอร์โทรไปพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
หนึ่งสี่สามหก
หนึ่งสี่สามหก นี่รุ่นนี่ใครสนใจนะหมอเนาะ
ครับ
เอาโทรมาครับพี่น้องใครสนใจ <coughs> นี่ครับ ของใหญ่ แจ็คโตบาทพ่อแบบนี้
ฮะ
ไลฟ์ไหน
ตัวหกพันห้า
ตัวละหกพันห้าร้อย ต่อรองไหนคือเก่า
ต่อรอง
โอ้นี่ครับรุ่นนี่ครับ แกความคุ้นเลยตัวนี้ก็ได้ ครับผม ตัวละหกพันห้าร้อย <coughs> นะครับ หกพันห้าร้อยหกพันห้าร้อย นี่ครับ รุ่นนี้รุ่นนี้ แจ๋วเลยแจ๋วเลย
รุ่นไปเลี้ยงให้อ้วนขายหมื่น
กินไปกินมาก็อ้วนเอง อ้วน ไม่ยังล่ะ <laughs> งวเหนือ หกพันห้าร้อยหกพันห้าร้อยสูงกับตัวละเมตรสิบ สิบห้านี่แหละ เบอร์โทรไว้พ่อมีเบอร์โทรบ่
นี่
เบอร์ไทย
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดแปดเจ็ด
แปดแปดเจ็ด
สี่ศูนย์สามเก้า
สี่ศูนย์สามเก้า
มันจะสิงมันจะติด
พ่อใหญ่สิงห์บ้านตาติดตัวละหกพันห้าร้อยแถมให้อีก ไปหารุ่นจิ๋วอยู่สูงเมตรน้อยๆนี่แหละ นี่เอาไปเกลือไว้ เอาเอา นี่เคี้ยวไปเลย
ต่อมาเลย
ครับผม มีไข่มีไข่ <laughs> ล่าดิเจ้าบ่าครับ
ตัวนี้แปดพันกว่า
แปดพันกว่าตัวใหญ่เลยครับ
ตัวใหญ่นี่หมื่นกว่าบาท
อืม
หมื่นสองพัน
หมื่นสองพันกับแปดพันกว่าบาท
พันห้า
ราคาห้องไว้ นี่ครับ
ค่าห้องไว้
สายเถิกสายเถิกนี่ครับเบิ่งเอาหน้าตาเนื้อหนัง
ข้างหลังนี่
ข้างหลังกับแมน
หมื่นสองพันห้า
ตัวนี้หมื่นสองพันห้าร้อย ราคาห้องไว้เด้อพี่น้องบ่แม่นราคาขาย
ต่อรองได้
ห้อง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  นี่ครับ ห้องไว้ห้องไว้ นี่ รุ่นนี้รุ่นนี้อ้าวเงียบจอดๆเลย <laughs> อ้าว ส่วนสูงกับป้าม่านตัวละเมตรเศร้านี่ละ น้อยๆตัวตัวเผือกแม่นบ่ครับนี่
ตัวเผื่อบ่แม่น
โมแมนเนาะ
แม่นแม่นสาม
หนึ่งสองสามมีสามไล่ นี่ครับเทิกล้วนๆเลย
รถลวด
ใครมักโทรมาเมื่อไหร่ครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
สี่สองสองหก
เนี่ยนะครับ
สี่สองสอง
สี่สองสองหก อำเภอ
อำเภอตะการบ้านไม่เจริญ
ตะการ บ้านไม่เจริญ หนึ่งสองสามสามไร่ ครับเริ่มต้นที่หกพัน น้อยๆนี่ละ หกพันกว่าสนใจโทรมา
ตัวละหมื่นสองร้อย
เอาใครอยากกินน่องไว้ๆเพิ่นมา สองหมื่น สองหมื่นสองพัน พร้อมกินน่องเลยเต้นตุบๆเลยเพิ่นว่า ฝ่าวแจ็คน้อยเด้อผุนนุ่ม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 ลงแล้ว สองหมื่นสองพัน ใครอยากกินน่องด่วนๆ แม่พันสาวทองแรกเลยบอก
สามสองแรกครับ
โอ้พร้อมกินน่อง
พ่อพี่น้องครับ
เขาท่าแห้งส่วนสูงประมาณเท่าไหร่นี่
ก็สหา
ร้อยเศร้าหาออกมาก็จะเป็นกล้วยแค่อีกเนาะ แห้งไว้นาอีกได้ป่ะนี่ เบิ่งเอาครับท้องหยดโยด แข้งขาเกือบเลยดีบ่มีเต็มนี่ยัง
มีครับ
สาวท้องแรก
ครับผม
โอ้พร้อมกินน่องเลยเด้อพี่น้องตัวนี้
ประกัน ม่านให้ด้วย
ประกันท้องให้เลยพร้อมเพราะวันพร้อมกินน่องแล้วนมลงแล้ว
แม่น
นี่ครับเป็นแม่สาว เผือก สาวท้องแรก ต่อรองเอา หน้าตาเนื้อหนัง
ของแรก
ปวดแลบๆเลย สาวท้องแรก ท้องพร้อมกินน้อง อีกก็สิบ่โดนแล้วแน่มั้งเนาะ คุณทองใหญ่แห้ง อ้าวโทรมาด่วนๆศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า สองหกสาม
สองหกสาม
สี่สี่แปดสอง
สี่สี่แปดสอง
สีบางไม้ครับ
สีบางไม้มีรถส่งให้
มีครับ
ใครจะเอาไปกินน่องเนาะ อ้าวโทรมาด่วนๆครับพร้อมกินน่องเลย โอเค แค่ว่าละพ่อแม่ลูก
ได้สิบห้าร้อยจ้ะ
หมื่น
อยากแม่น
หมื่นสิบห้าร้อย
แม่น
แม่ลูก
เออ
ลูกตัวผู้ตัวแม่ล่ะ
แม่
ลูกตัวแม่ ไปหาแม่บอกสันเยี่ยมอยู่ นี่ครับแม่มันก็สูงประมาณร้อยสิบห้าเส้น ค่อยแคะค่อยแคะ แม่ลูกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อันนี้แม่มัน ไปหาราคาย่อมเย่า ลูกรุ่นจิ๋วเลยตัวนี้ลูกมัน ลูกเยอะเดือนละพ่อเนี่ย คือจิ๋วครับเนี่ย
เออมันออกมาสิ
มันออกมาแนวนี้ แม่ลูกครับ แม่ลูกลูกโต แม่ลูกลูกตัวแม่รุ่นจิ๋วแม่สูงประมาณร้อยสิบห้าเซน เบิ่งหน้าตาแม่ อ้าวแล้วแต่ผู้มักนะครับผมให้มักรุ่นจิ๋วกับราคาประหยัดไป เบอร์โทรบ่ได้ใส่เรา
บ่บ่
มาตรฐาน
บ่ได้ใส่
อำเภอใดนะพ่อ
พ่อน้องคูนเฮานี่ล่ะตำบล
โนนคูนครับผม ไม่มีเบอร์โทรครับพ่อเรา แม่ลูก มาเบิ่งหอยเวียดต่อ เวียนหน้าเวียนหลัง
ไผไผไผมึงจะขายนากู
เอาเปิดกล่องมาครับ
เรื่องไหนพ่อ
ลูกน้องลูกชายเบิดเลย
บ่รูปรอบ่
พอจะแตะ
ปาดมือซ้ายมือขวา
มือสายเบ้ยพังพังขวาพังซ้าย
ขวาฟังซ้าย
ฟังซ้ายฟังมีสองฝั่ง
มีสอง
หิมซ้ายหิมขวา
บ่
หิมโค้ง
หิมโค้งโอ้
มันหิมแน่อื่น
บ่
มันหิมโค้งมันมันหิม
หิม เป็นไง
เต็มรถแล้ว
เต็มรถเรียบร้อยงัวบ่หรือควายงัว
สองหมื่นแปดพันห้า
อันนี้บ่สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
เมื่อเพื่อนให้เพื่อนให้สองหมื่นห้าพันห้าหกพัน
อืม
นี่เพื่อนโตอยู่สักแก่โตอยู่
ตะเกียกำลังต่ออยู่
เอาเบาจะสิไปย่างความจริง
เออ มาโลดมาโลด
ผีไรเกี่ยวเกี่ยวไอ้ตามาเสียงคน
เออ เอางัวมาพอดีครับงัวกับลายควายกับลาย
ดีบ่
สายเหนือสายเหนือสองหมื่นแปดพันห้าร้อย
สายเหนือแล้วครับโอ้ไปหากินปีกไก่กันเด้อ เสียบๆตะค่ำนี่นะ
โอเคพ่อ
จังสิ
อันนี้เป็นต่อรองกันอยู่ให้กันสองหมื่นห้าครับผม บรรยากาศส้นสายถึกสายเหนือ คือคักพอสมควรครับผมนี่ ค่อยใหญ่ค่อยหน่อยเนี่ยเขามาหลาย นี่ครับ <laughs> พาเบิ่งโซนนี่เด้อพี่น้อง อืม
เสียเสียขายเพื่อหาผมนี่
เพื่อได้พ่อ เอาเบิ่งของพ่อเราก่อน แจ้งวานละพ่อ
สี่หมื่นสี่ครับ
สี่สิบสี่ อยาก
ต่อไร
เนาะเบิ่งน้ำกันโอ้ เบิ่งถ่ายเบิ่งดากอยากสี่สิบสี่
แล้วห้อง
แข้งขาใหญ่ดี หน้าตา สายเถิกสูงกับประมาณร้อยสี่สิบ สี่สิบห้าอยู่บ่ถึงบ่
จังหวะที่ครับผม
สูสีประมาณร้อยสี่สิบห้านี่ล่ะ สี่หมื่นสี่พัน
ครับ
จักตัวพอมีจักตัว ต้นนี้แม่นี่บ่ข้างๆกันนี่
ราคาสี่สองก่อน
อืมต้นนี้สี่สิบสอง สูงกับสูสีกันร้อยสี่สิบกว่านี่ล่ะประมาณ ตัวนี้สี่สิบสอง แต่ว่าต้องเต็มเต็มเนี่ยนี่เด้อดาก ดากเต็มเต็มดากเต็มเต็ม ดากเต็มดี
หลังง่ายๆนะ
ดากใหญ่ๆเนื้อได้หลาย พูดเบิ่งเอาครับพูดมันเป็นหน่อยเด้ ตัวบักใหญ่เลยดากใหญ่ๆ อืม ดากใหญ่ๆ มันมีตัวจอยเลยครับมีตัวโตเต็มๆ พูดเต็มดี สี่สิบสี่สี่สิบสอง
ครับ
นี่ครับส่วนสูงกับสูสีกันเลย สองตัวแล้วพอเนาะ
ยังครับ
มีสองตัว เบอร์โทรไว้พ่อเบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกห้าหก
หกห้าหก
ศูนย์สองเก้าหนึ่ง
ศูนย์สองเก้าหนึ่ง
ครับ
อำเภอ
สิรินธร
สิรินธรนะครับผมสองตัวหนึ่งสอง ใหญ่ๆเลย เทั้งใหญ่เทั้งยาวว่ามือนี้ <laughs> แค่บาทพอมือนี้
สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นกว่าบาทรุ่นใหญ่ยาวเพื่อน รุ่นสี่หมื่นกว่าบาทครับรุ่นนี้ สูงกว่าร้อยสี่สิบกว่าเพื่อน
เสียงดูดว่า
ใหญ่ยาว โอ้นี่ครับก็แค่บาทละพอแบบนี้
บ่มันให้สี่หมื่นพัน
อืม
เอาสี่หมื่นสี่พันเจ็ดเท่านั้น
สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยมองเอาเงินเลย ให้สี่หมื่นพันระวังหลังเลยพอเด้อ มันใหญ่มันยาวได้นี่ นี่ครับเบิ่งเอาพูด รุ่นนี้เด้อพี่น้องใครอยากขายก็เอามาขายแต่ว่าต้องอ้วนๆขึ้นข้อจุลูแนวนี้ ครับหน้าตา ว่ามันสิเบิดว่าเบิดง่ายๆได้ควายไทยเฮา <laughs> ผลิตมาใหม่เรื่อยๆยานคนซื้อเบิดก่อน
ซื้อเบิดก่อน
<laughs> มีมาเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
นี่มาเรื่อย
อืมขึ้นข้อจุลูเลย
จอนไหวแล้วจ้า
เนื้อหนังต้นโต เบอร์โทรมีบ่พ่อ
เดี๋ยวโทษก็โอ้ยเจ้าก็สิลืมเนาะบักนัดบักหันบักแปดหมื่น
แม่
สิบห้าร้อย
บอกอีกพ่อ
ศูนย์ แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสาม
สองสาม
เก้าเก้า
เก้าเก้า
หกสามสอง
หกสามสอง อยากซื้ออยากขายโทรมา อยู่โซนไหนนะพ่อ
ฮะ
อยู่อำเภอไหนนะ
ที่เท่ากา
ตะการใครอยากซื้ออยากขายโทรเนาะ อยากขายก็โทรมาอยากซื้อก็โทรมานะครับผมนี่แหละ ต้องโทรมายามมึง มี ซื้อขายพร้อมนะครับผม